สวัสดีครับผม ผมก็จะมาสอนแก้ปัญหาเวลาที่เราลง Windows ใหม่แล้วเราอยากจะติดตั้งไดรเวอร์ AMD นะครับ แต่ติดปัญหาที่ว่าเมื่อเรากดติดตั้งไปแล้ว มันก็จะขึ้น Error 205 นะครับเราไปดูกันดีกว่ามันก็จะขึ้น Error 205 AMD Software Installation Complete Successfully but Windows Update may have reverted your driver version during the process ประมาณนี้นะครับ ก็จะทำให้เราติดตั้งไม่สำเร็จนะครับ ไม่ว่าจะกดไปครั้งกี่ครั้งมันก็จะขึ้นแบบนี้เหมือนเดิม วิธีแก้ครับ ก็ให้มาที่ช่องค้นหาครับ หรือคลิกขวาตรงโลโก้ปุ่ม Start ก็ได้ เลือก Run ขึ้นมา แล้วก็พิมพ์ตามนี้ครับ sysdm.cpl ครับผม เมื่อมาหน้าอย่างนี้แล้วมันจะขึ้น System Property นะครับ ให้มาในหมวดหมู่ Hardware ครับผม เมื่อมาในหมวดหมู่ Hardware แล้วให้มาที่ Device Installation Setting ครับ ถ้ามันติ๊กอยู่ตรง Yes ก็คือให้เปลี่ยนมาเป็นติ๊กตรง No นะครับ แล้วก็กด Save Change นะครับ เมื่อกด Save Change แล้วให้กด Restart อีกครั้งหนึ่งครับ ตรงนี้ก็กดขออภัยครับ กดโอเคตรงเมื่อกี้เมื่อเราเปลี่ยนเป็น No แล้วใช่ไหมครับ กด Save Change แล้วก็กดโอเคตรงนี้ครับ แล้วก็ให้ Restart เครื่อง พอ Restart เสร็จ เราก็เข้าไปดาวน์โหลด Driver AMD พิมพ์ไปที่ Google นะครับว่า AMD Driver แล้วก็มาที่ดาวน์โหลด Windows ตรงนี้ครับนะเราก็หาที่เก็บนะครับว่าเราจะเก็บไว้ที่ไหนนะเราก็กดเปิดมามันก็จะถามหาที่ Setup นะครับเราก็กด Install ไป พอมันขึ้น พอเรากด Install ไปแล้ว มันจะขึ้นหน้าแบบ Search ดาวน์โหลดอยู่นะครับ มันก็ให้กด next ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะสามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะครับผม โอเคครับ ก็คือ สรุปคือเมื่อเราเจอปัญหา Error 205 ใช่ไหมครับ ก็ให้เรา ไปที่โลโก้ run คลิกขวาที่โลโก้แล้วก็ run นะครับ หรือจะพิมพ์ในนี้ก็ได้คำว่า run แล้วก็ให้พิมพ์คำสั่ง sysdm.cpl นะครับ ประมาณนี้ ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับผม โอเคครับสำหรับการสอนแก้ปัญหา Error 205 ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม ไปละ บ๊ายบาย ขอบคุณที่มารับชมครับ